สวัสดีครับคุณลูกค้าครับผมมาอีกแล้วนะครับหมิงขั้วโลกวันนี้พามาดูของเล่นแปลกๆใน TikTok เนาะ แล้ววันนี้เรามีทั้งหมด สิบเจ็ด แบบ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าอย่างแรกคืออะไรนะ อันนี้ซื้อมาเพราะว่าอยากเล่นเองเลย แน่นอนว่าร้านเนี่ยมันก็ต้องมีโต๊ะสนุกนะฮะ นี่
สนุกนะไม่ค่อยอยากแทงหรอกแสบมือ
ตัวไม้เนี่ยมันเป็นไม้ว่ะ แต่โดนน้ำนี่น่าจะบวมน้ำอยู่นะอะ
อันนี้ดูดีนะเนี่ยมีสักหลาดด้วย
ดูดีตัวนี้ราคาเท่าไหร่วะ เดี๋ยวผมใส่ราคาเอาไว้ให้แล้วกันนะ โอ้โห
เอาเอาอีกแล้วใช้ไขควงอีกแล้วกู
ยากอีกแล้วมึง อันนี้อะไร อุ้ยมีแปรงขัดด้วยว่ะ มีแปรงขัดด้วยนะครับแล้วก็
แปรงแปรงสีฟันหรือเปล่านั้นน่ะ
โอ้โห นี่อะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรไม้สามเหลี่ยมเหรอ
เอาไว้ตั้งลูก
ที่วางลูกที่
มีคิวมาให้ด้วย
ช็อก
ช็อคคิว อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ
ฝนฝนไม่ต้องฝนตรงหัว
ช็อก
โอ้ยฝนหัวนี่หัวฟ้าอย่างนี้ไม่ดีนะ
หัวไม้คิว
ทำไมอ่ะ
อ๋อ พี่เขามีน็อตมาให้ด้วยว่ะ ตกใจอะไรอะน็อตอะนะครับ
แล้วน็อตแล้ว
นี่ มีน้ำหนักอยู่นะ มันไม่ใช่แบบว่าแทงไม่ได้นะ มันมีน้ำหนักอยู่นะเนี่ย นี่ดูไม้
ใช่วะใช่วะ
เออ ยาวประมาณนี้ ยาวประมาณนี้กรอบให้เสร็จให้ดูก่อนแล้วกัน มันแค่ติดน็อตอะเนาะ ว่ารูปร่างออกมามันจะเป็นไงแล้วเดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ ว่าตัวนี้คุ้มค่าไหม เฮ้ย มีมีโต๊ะพูลที่บ้านแล้วครับ แล้วก็เอ้ย ก็แข็งแรงนะ เฮ้ย ลูกมันหนักอยู่นะ เสียงเสริงได้อยู่นะ อ่า เออ อ่ะ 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 ได้อยู่นะ
ปึ๊บขาย
เอออุ้ย
เอ้ย
เรามีอันนึง อ่ะแซมมา เออ
เฮ้ยคุณต้องฝนด้วยดิคุณยังไม่ฝนเลยเออมาฝนด้วยทำแบบเซียนๆเลย
เอ้ย
เฮ้ย
หัวนั้นนู้น
ไม้คิวใหญ่เลยนะ โอ้โห จะแตกไหมเนี่ยไอ้สัตว์ไม่ต้องเลือกลูกลายแล้วไอ้สัตว์ เออ เอ้ย เอ้ย นี่ผมกินเลยนะเนี่ย ลูกสิบอะเนี่ย
เอาดิ
นี่ ผมได้ยิงต่อเว้ย
เออ มี
นี่ ที่ผมเก็บน้ำเงินได้เลยนะเนี่ย โอ้ถูกมาสองตัวหลัง เฮ้ย เชี่ย เอ้า คุณจะเก็บแดงลงรูนี้เหรอ
อืม
คุณหนีการจับกุม
ทำไมต้องดึงหน้าด้วยฮะ
เออเล่นแบบเพลินๆสนุกอยู่
ใช้งานได้จริง
เออคือมันไม่ใช่แบบอันเล็กๆง้องแง้งมันมีความแทงมีป๊อกมีแป๊กอุ้ย อันนี้อะไรอยากเล่นมานานแล้ว
อืม
อันนี้เป็นของเล่นคลายเครียดหมุนได้ลูกบอลบินได้ ยู เอฟ โอ ตัวเนี้ยอันเนี้ยเดี๋ยวมันปาไปอ่ะแล้วมันจะกลับมาได้เขาบอกอันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อลูกคางถ้าติดแล้วจะเป็นลูกคางอ๋อเปิดเครื่องอยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหม
อืม
เฮ้ยมีไฟ
เฮ้ย
นี่มันติดเลยแล้วเขาบอกว่าถ้าปาไปมันจะกลับมาคุณดู
แค่นี้เหรอ
อ๋อมันมันเอาไว้เล่นใต้โต๊ะมันเอาไว้เล่นใต้โต๊ะ
ใช่เหรอ
มันเอาไว้เล่นใต้โต๊ะ
โอ้ยเหี้ย เอาเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัส
แรงเกิน
What you saying, huh?
เอาจริงนะ ไป ไม่ต้องกลับมาไอ้เหี้ย
ดับเลย
จบไปแล้วครับอย่างที่สองทุกคนเรามาดูอย่างที่สามกันไหมอ๋ออันนี้เป็นลูกบอลที่ถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นใน TikTok นะครับเวลาที่มันจะแบบว่านอนเล่นเวลาปิดไฟอ่ะแล้วปาขึ้นมามันติดเพดาน แล้วสักพักหนึ่งมันจะหล่นลงมา มันมีไฟปะ มันเป็นเรืองแสงทุกคนคือถ้าอยู่ในในความมืดอ่ะมันจะเรืองแสงเห็นไหมดูนะ เห็นนะ มันเป็นบอลนิ่มๆทุกคน อะไรนะ
มันจะหล่นลงมาป่ะ
เฮ้ย
แล้วมันจะหล่นลงมาป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยจะหล่นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเล่นอย่างนี้เหรอ
ใช่โอ้โหไม่
ถ้ามึงไม่ไปหยิบก็ไม่ออกอะ
จริงก็ติดเท่ๆเหมือนกันนะอ่ะแล้วกูเก็บก่อนเลยอันนี้อันตราย อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
ชุดโมโทโร่
นี่ครับ Careful Poodle นี่ไม่น่าจะ Poodle นะน่าจะเป็น Bulldog นะตัวเนี้ยเป็นของเล่นแบบในวงเล่าได้เสร็จปุ๊บเราเปิดตรงนี้ออกมาปั๊บเห็นไหมเจอหมาหน้าย่นกัดก้นแมวดำอยู่ด้วยตัวหนึ่ง โอ้ my god มาแล้วเฮ้ยเอาใช้ถ่านปะเนี่ย เฮ้ยมันตัวนี้มันดุปะวะแคมป์ ว้าย ไอ้ เหี้ย ไอ้สัส เออออกเลยเหี้ย โอ้ยเหี้ยไส้บอกมาได้สัส ที่คีบอะเนาะแล้วก็มีกระดูกหมาอยู่ข้างในวิธีการเล่นเดี๋ยวมันมีฐานให้ไหมเนี่ย
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ โอ้
โอ้ คือมันแล้วมันมีเสียงนอนด้วยนะดูดิดูดิ อย่างเงี้ยเออเริ่มตื่นเต้นแล้วแล้วกูสีขาวนะ
ไอเกมไอเกมไอเกม มือสั่นในสัตว์ โคตรเซียนอะ
Three hours later.
ไม่เหลือแล้วมันมันจะกัดยังไงวะ อ๋อถ้ากดแรงเกิน คือถ้าแบบว่าเริ่มเมาเมาอะไรเงี้ยมันจะแบบเออเอ้ยมึงอ่ะ
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงเอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอันเนี้ยมันบอกว่าเป็นป๊อปปักคือเวลาที่แบบมันดีดขึ้นไปอ่ะแล้วมันจะลงมาที่เดิมเว้ย เป็นพวงกุญแจแล้วเป็นแบบนี้แล้วถ้าดีดถ้าบอกว่าถ้าดีดขึ้นไปอ่ะ ขึ้นแบบนี้แล้วมันจะเป็นแบบนี้
แล้วยังไง
มันเรียกตัวเองว่าของเล่นได้เหรอแบบเนี้ย
แค่นี้เหรอ
มัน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 จะกลับมาที่เดิมเว้ย เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ตัวเนี้ยบอกเลยว่าแม่ค้าก็เพิ่งได้มาส่งตรงจากหนานเจิง
เหรอ
เฮ้ยทีมไฮทองไอติมเฮียติมหรือรถแข่งวะนะไอ้สัตว์
เน้นเปิดเพลง
ไปแล้ว
เออมันมึงมาข่าวเขย่ากระดิ่งก็ไม่เคยได้กินนะนะครับผมอุ้ยนี่ไงตัวนี้ผมก็ซื้อมา
ไดโนเสาร์เหรอ
มีอะไรบ้างวะเนี่ยอะไรนี่ นี่อะไรเนี่ยอ๋อนี่เป็นแบบ free gift เอามาทำไมไอ้เหี้ยสายสิญจน์นะ อันนี้เป็นทหารโดดร่มแต่แบบเป็นรุ่นที่แบบดีมากๆเลยนะไม่เหมือนกับกล่องสุ่มสิบบาทนะอุ้ยตัวเนี้ยเป็นไดโนโซไดโนเสาร์นะก็คือใส่น้ำแล้วมันจะกลายเป็นไดโนเสาร์ออกมานี่มันเป็นแคปซูลแบบนี้ทุกคน
เหมือนยากเลยนะ
นี่
ไอ้กินน้ำกินน้ำตัวนี้มึน
นะ ใส่ลงไป
เม็ดเม็ดฟ้าเหรอเรืองแสงได้
โอ้โหมึงจะบ้าเลยปะเนี่ยเนี่ยงั้นเดี๋ยวใส่ใส่ไปก่อนนะ
ปล่อยปล่อยไว้ก่อนใช่ป่ะ
อ่าปล่อยไปก่อนแล้วมาเล่นอื่นก่อนไออันนี้คือเวลาไว้ยิง อันนี้ไดโนเสาร์ไว้ยิง
อ๋อเป็นยางๆอะนะ
นี่ ใช่ คือสนุก
ยิงอะไรอ่ะ
ยิงใส่กระจกเนี่ย
ไหน
มึงว่าเท่าเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้อันนี้น่าจะโตแล้วป่ะ
ไอ้เหี้ย เนี่ย ยิงกันรู้เลยนะ
อ่าแรงมาก
โคตรโง่ มันเป็นนกบินได้อันนี้ไม่ต้องใส่ถ่านคืออันนี้ทำให้แบบรักโลกไงส่วนอันนี้ฮะบอกเลยว่าของดีมากทหารโดดร่มที่ดีที่สุดในประเทศณตอนนี้แล้วท่าทางเขาเหมือนกับเจ็บปวดหัวใจนะเพราะเธอไม่รักหรือว่าเขาเอาเธอไปนี่แล้วเขาที่ดีคืออะไรรู้ไหมคือเขาผูกมาให้แล้วคุณ
เด้อ วู้
วู้
เออ
ไม่ได้อยู่นะ
นี่แหละดีที่สุด
ที่ลองขึ้นไปปล่อยมันจากชั้นดาดฟ้าดิ
นี่อย่ามันเหนื่อยนะมันไกลนะ
อ่ะงั้นเอางี้งั้นก็จะโยนขึ้นไป
ฮะ
เออแค่โยนเหรอ
ข้างบน
เอาขึ้นเมื่อละ
อ่า
เยี่ยมกลัว เอานะ หนึ่งสองสาม ไม่กล้าเหรอ
เออพี่เอาใหม่ดิ
อ๋อแล้วไอ้สัตว์ ลูกค้าคืออันเนี้ยแม่ค้าบอกเลยนะว่าตัวเนี้ยส่งตรงมาจากเยอรมันอุ้ยอันนี้
เยอรมัน
อะไรอ่ะ
ฮะ
เป็นแบบเหมือนอยู่ในกล่องสุ่มนะแต่ไม่เคยเจอเลยนะของเล่นแบบนี้ในกล่องสุ่มเพราะว่าของสุ่มแม่งโง่ทุกอันอะ <laughs> ถ้าทุบอะมันจะไม่โดน
อ่า
เห็นปะถ้าทุบมันจะมีโล่ไอ้นี่จะมีโล่เห็นปะทุบมันจะมีโล่เนี่ยเห็นปะ เอ้ย กูกันเว้ยกูกันเว้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย
แพ้แล้ว
ทุบไม่ได้ทุบไม่ได้ ไอ้ยันนี่สายเร็วนี่ เอาเหรอ สรุปแล้วผมว่ามันอยู่นะ
อืม
คือมันไม่ได้แพงด้วยถ้าเกิดว่าใครเล่นกับกำขับมาอันนี้ไม่ไม่เกินไม่เกินสามสิบบาทนะตัวนี้นะครับผมสนุกดีตัวนี้
เป็นคนที่
อ๋อตัวเนี้ยลูกค้าคืออันเนี้ยกำลังฮิตที่จีนจริงๆอันนี้ผมพูดเลยว่าฮิตที่จีนจริง
อ๋อ
นี่เป็นอย่างงี้
เฮ้ยอันนี้เท่
แม
เฮ้ย
่
เฮ้ยอันนี้เท่จริงเคยเห็น
อยากได้อยากได้อะ
ไปพกใส่กุญแจเหรอ
เออ
เดี๋ยวมึงก็ถอดออกเกะกะ
เฮ้ยดูนะ
เฮ้ย
อ่ะไว้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยคุณลูกค้าถุงมือสไปเดอร์แมน
เฮ้ย
เฮ้ย
ถามจริง
อันนี้ถุงมือสไปเดอร์แมน
เหมือนวินมอไซค์เลย
เอ้ยถูขาดแล้ว
โอ้โห
ขาดเลยเหรอ
มือใหญ่
มึงดูดินิ้วกูยังได้แค่
ไอ้เหี้ยกำกำไม่ได้อะ ต้องมานั่งมัดอีกแล้วเหรอเนี่ย
เออเดี๋ยว
ดูแล้วไม่น่าไม่น่าติดกระจกนะ
เฮ้ยคุณรู้ได้ไง
รู้ของพวกเนี้ยรู้ของพวกเนี้ย
เฮ้ย
โอ้ย
อันเนี้ยขายดีมากเลยเป็นชุดบีบสิวนะตัวเนี้ย
เฮ้ย
แม่ค้าชอบเล่นมากกลางคืนก็คือบีบเล่นกันจนแบบเลอะเตียงเลยไหนดูนี่เป็นไงโอ้โหให้มาเยอะมากเนี่ยและมันจะมีพวกเนี้ยอันเนี้ยมันคือตัวที่แบบจะมีสิวออกมาได้นะมีแมวน้ำแล้วก็มีแบบพระอาทิตย์แล้วก็มีแมงมุมด้วยเขามีชุดทำให้ทำนะ
ไหนอะใส่มา
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้สัส ไอ้เหี้ยแบบไม่มีแบบแกะมาเล่นได้เลยเหรอวะ
นี่ไงมันเป็นแบบครีมครีมอะไรสักอย่างอ่ะเขาน่าจะ
ชีสป่าวะ
มันน่าจะกินไม่ได้อย่าไปใส่ปากนะไอ้เหี้ยอิ่มฟรีเลยนะมึงอิ่มตลอดชีพนะ
โอ
เดี๋ยว้ได้ไปเจอญาติญาติ
อันนี้เป็นสมองคนที่ทำดีมากเลยนะ เนี่ย
โอ้ยเอาไปผ่าครึ่งเลยชัก
นี่เป็นไซลิงนะไว้ล้างจมูกโอ้โหนี่จะล้างไม่พอเล็กไปหน่อยเฮ้ยหรือว่ามันบีบให้มันบีบใส่ไซลิงวะ
อ๋อ
กันได้
อืมเสร็จปุ๊บนี่เขาใส่เข็ม มันดูแบบน่ากลัวดิ
ดูดูมือดิดูมือดิฝั่งนี้ดิ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
แม่ตีเลย
โอ้โห ดูหนังเยอะ ดูหนังเยอะ
แล้วก็ใส่เข้าไปจิ้มเข้าไป
เข้าปะล่ะ
เข้าอยู่
มาครับ
ผมทำมาผิดไปหน่อยนะเพราะว่า
ติดติดผมพี่อะ
จริง โอ้โหจุดสิวตัวนี้พี่กุ้งคิดว่าน่าจะเป็นสิวเอ่อ อักเสบภายในแล้วก็ช้ำนอกเนื้อหนองในนอกน้ำนะคะเปิดหัวสิวนิดนึงนะโอเคค่ะอุ้ยอุ้ยวันนั้น
อุ้ยไอ้ที่มันสิวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่กุ้งพี่กุ้งจัดการให้นะ ปึ๊บ อื
เอ้ย
อ
แต่ไม่อยากไก่ชี้แล้วอะ
อื
เอ้ย
อ อันนี้หัวหัวยังไม่ออกเลยค่ะอันนี้หัวช้างเหี้ยๆเลย เฮ้ยอันนี้สนุก
อืม
เต็มสิบเท่าไหร่
เต็มสิบให้สิบ
ให้สิบเลย
ให้สิบเลยเหรอโอ้โห
เต็มยี่สิบ
อันนี้อะไรวะ ส่งมาจากจีนด้วยนะอันเนี้ย
เป็นภาษาจีนหมดเลยเนาะ
ใช่เป็นภาษาจีนหมดเลยนี่อะไรวะเฮียกูก็ลืมว่ะ อะไรวะเนี่ยเยอะแยะหมดเลย
โอ้โห
โอ้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ
อีกแล้วเหรอ
อะไรเนี่ย
ประกอบอีกแล้วเหรอ
อะไรวะเนี่ย
อะไรอะซันซันเต๋อเหรอ
ซันเตอร์ซีฮาว ไม่ใช่มายากล
คือไม้แบตเหรอเนี่ย
ตีแล้วมันก็โอ้โหเหี้ยยาวไปปะเนี่ย อุ้ยเหี้ยยังมีอีกเนี่ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแคมเติมน้ำก่อน แล้วฐานเนี่ยมันก็เป็นใส่น้ำนะแล้วตรงนี้ก็แบบว่าโยกโยกแบบขึ้นลงอะไรอย่างนี้ได้นะมันเป็นข้ออย่างนี้สบายละทีเนี้ยไปละ
อืม
ไปเที่ยว
แล้วก็ตีไปเลยทีเนี้ย
กูว่าตีแบตธรรมดาง่ายกว่าป่าวะสนุกไหมนะถามดิ
สนุกไหม ได้อะไรไหม
และสิ่งที่ชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหม
อะไรฮะอันนี้เขาแถมมาด้วยเหรอ
คือถ้าใครเคยดูคลิปเหี้ยเนี่ย
อืม
มันเป็นคลิปที่มันจะมีสาวโรงงานอะที่จะต้องเอาไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วก็เช็คว่าไฟมันติดไหมทุกอันอะที่ที่ใครเคยดูคลิปนั้นบ้างคอมเมนต์มาหน่อยฮะที่เป็นสาวสวยๆสาวจีนอะนะแล้วก็เอาไอ้เหี้ยเนี่ยเช็คเช็คว่ามันติดไฟไหมอะอยากรู้ว่าอันนี้ติดไฟไหมเดี๋ยวไปดูนะ
ที่บอกว่าสว่างมากเหรอ
ไม่สว่างสว่างมากเลยนะโอ้ไม่ติดอ่ะ เหนื่อยมาก ปืนอันนี้เป็นปืนจีนที่กำลังฮิตมากๆเลยนะ
นี่อีกแล้วเหรอ
ฮิตมากๆตัวนี้เพราะว่าคน
เหมือนดาบเหมือนมีด
รุ่นเดียวกับไอ้ดาบด่างนั่นแหละ
อ๋อ
นี่ นกขึ้นยิงไม่ได้นะเห็นไหมมีมีระบบแบบว่าการยิงได้ด้วยนะแล้วเวลายิงก็ ไปซื้อมาเถอะจริงๆอ่ะให้ลูกให้หลานเล่นกันทั้งวันอ่ะโอ้พัฒนาสมอง
สี
กินไดโนเสาร์อันนี้
ว้าว
นี่
ว้าว
แล้วก็ เอาปืนอ่ะต่อตรงนี้ อ๋อเสียบเข้าไปอย่างนี้
มีกระบอกเดียวเองเหรอ
เฮ้ยมันต้องมีสองกระบอกเลยมันต้องแข่งกันยิง อ่าได้แล้วเดี๋ยวอันนี้ไดโนเสาร์เป็นแบบนี้นี่ ไดโนเสาร์เป็นแบบนี้ทุกคนแล้วก็
อ๋อมัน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 ปักไว้เลยสามต้องเสร็จ
ปักแล้วมันจะหล่นอ๋อมันจะหล่นได้เหรอโอเคแล้วก็ไงแล้วก็เอากระสุนนี่นะทุกคนมาดูใกล้ๆฮะ แล้วใส่ลงไปในนี้เยี่ยน่ากินว่ะ
เฮ้ย เข้าคอแบบว่าอย่างนี้ ไม่ทำเลย
อุ้ยแรงอยู่นะ ยิงให้นี่ไดโนเสาร์ร่วงมาตัวหนึ่งแล้วอุ้ย
นี่ไง
อุ้ยสัตว์ อุ้ยเกือบนะ อุ้ย เฮ้ย
เอ้
เฮ้
ย
ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรมันอันเนี้ยโอ้โห
ประมาณว่า
สุดยอดที่สุด
ได้เล่นอยู่นะ
ฝากไว้เลยครับตัวนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าแม่ค้าขายอันละ สองพัน เท่านั้นใครอยากได้ติดต่อมาเลย Gratonas Turtle นั่นเองนะครับ
เฮ้ย
นี่เกมนี้ง่ายๆครับแล้วเราก็เทลงไปแบบนี้ แล้วก็เกลี่ยๆมานิดนึงนะอ่าทุกคนพร้อมกันนะใครตัวสีอะไรหนึ่งสองสาม อัพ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 เน่
ดูดู
โอ้เจ็บโอ้
ดู
อันนี้สนุกดีนะ
เออ
ไว้เล่นแบบว่าวงเล่าใครที่แบบว่าเก็บได้เยอะที่สุดคนนั้นชนะหรือไม่คนสุดท้ายที่อะไรอย่างเงี้ย
ระวังนะ อย่าซื้อมาอีกนะ
โอเค งั้นทุกคนแม่ค้าต้องขอลาไปก่อนแล้วนะ วันนี้ก็เหนื่อยมากเลยฮะกับของของเล่นประมาณ สิบเจ็ด อย่างเนาะ
อืม
ใครชอบตัวไหน ใครเคยเล่นตัวไหนก็ฝากด้วย ที่ชอบที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นในตัวยิงไดโนเสาร์นะ ไม่คิดว่ามันจะมันขนาดนั้นนะ เออ แล้วแต่ว่าผมว่าอันเนี้ยก็ดีนะ ของเขิงมันดีนะไอตัวสนุกอะไรอย่างเงี้ย อ่ะลองหามาเล่นกันดูกันนะฮะหาซื้อที่ TikTok นะ วันนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บาย